ào à, đây, ào đây, nào đây đây, xe không được khai như thế nào, khai nhạc đấy này, đuối, mưa ốp cơn mao nhọn đây bớt lại lạng, mẹ đủ, <laughs> kẹo nữa, đây đó, bữa ăn mua kinh, trái mọng có mặn đấy theo nữa không? đủ, đẹp ào cái đây này, đẹp cái đây, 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 đây cô mân đài, cô lai, cô

ครับตื่นกระบี่เห็นหัวหนนึงหนึ่งแป๊บนี่อยาจะมครับดเงใหญ่ดีตัวนี้นี่ไม่เจอเลยนร้ายก็ร้ายนนี้ีกนี้เนฟังด้มันเดือนอยู่เมือนกันเออนฟังได้อยู่ Hên bỏ Không phải cái thứ bằng à, à, ở đây bằng thư là bằng đây nó thật của là cái kia bạn ừ. rồi thôi cái kia thôn khuyên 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 rồi เฮาปีอีกคนบ้าม <that> ั่บวชเดี๋ยวรอรูดมันแข่งไรเดี๋ยน้อมาเดี๋ยวขึ้นลมสมบูรณ์เนาะลมสมบูรณ์ปีกัดเดีบอขั้นอยู่เฮ้ยปไปว่างไหมไอเรงว่างเนี่ยเดือดแหลกนะไปน้ำใส่เข้าเอาข้าวทวดไปผมดับคือคล้องหกคุณไม่อยากจะโม้นะท่านผู้ชมไปอาบน้ำบนี่ห้ออาบมูิปีน15นาทีนะเนี่ย ได้ป <phin reforms> oh. well, ีีวิวดีหด้คือสินาทีนะเอาบปโอ้กําลังเดินทางเนาะไปบางไม่ตอถิมันห่วยนปีงกัดไรเขาข่วนเขาก่อนยบ่ะอืมน่่้าว ปผู้ออมขาวออมเอร์เนาะตอนนี้เรากำลังเดินนัดดงนัดป่าอยู่นะนี่คือสารคดีของวัฒนธรรมศาสตร์บรรณาเน็เนาะนี้โควิดเนาะข้าวมันปลาบ่มีส่วนระบดเออบ่มีคนเนาะบ่ซุ่มนุ่มบ่ซุ่มเสี่ยวอยู่แบบธรรมศาสตร์เนาะพูด ห่อนตีนนะตอนนี้เราป้าตีนเขือมมมมท,ม,ม,ทออมันห่อนดีเลยเนี่เขาทานบ่ม่อกี้กชม้ดินแทงูบางนวะแต่วมาดินเขาเนาะ่ห่นอนมาลูกแรงว่าตีนเขาบางนีนิห่อน

นี่้านนี่ประตูโอ้ยมีนดูสภาพผมทีเนี้ยร้อนีผมจะพองหมดแล้วเนี้ยเอ้าปุิตาอยู่นี่แล้วหวนที่ใหม่ก็ดีฮักจักูขึ้นไหมะน้ำน้ำนน้ำน้ำนน้ำน้้อนน้ เออ,เ,อ,อเสียดต่ำลกักอ้าปุณนะทำท่อนอยูกปุณนะมาปุ้มันหนักจริงๆนะครับคุณผสมเฮ้ยโอ้ยต,ตอนนี้ก็ตีนพงหมดแล้วครับอนะเอากุณนะเ <laughs> ยียบหนัก่อน โอ้นี่ก็จะไม่มีปีงดิมาได้บุญบุญมามาเย็นแล้วเนี่ยโอ๊ยสัตว์เอ้ย